สัตว์เศรษฐกิจครับผม เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ โน่นปล่อยกินตามสบายเลยครับ พี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านถามไถ่ กันมาว่าเลี้ยงง่ายไหมปล่อยกินตามสบายตามธรรมชาติได้เลยนะครับผมนะถ้ามีพื้นที่ รกร้างมีพื้นที่ในแปลงหญ้านะครับผมช่วงนี้ฝนตกแปลงหญ้าเราน้ำท่วมนะครับ เราก็ปล่อยมากินตามริมคลองชลประทานนะครับผมพื้นที่สาธารณประโยชน์นะครับผม ก็จะมีหญ้าขนต้นกระถินเครือไม้จีปาถะนะครับผมขึ้นเต็มหมดเลย แพะแกะเราชอบมากนะครับผมนี่ พ่อพันธุ์เรานะครับผมจ็อปเปอร์100ออกกินลุยสบายๆนะครับผม กระจายเต็มครับผม ริมคลองก็มีนะครับผมอยู่ในคลองก็มีนะครับกินหญ้าขนอยู่นั่น ปล่อยเลยนะครับผมอิสระเลย แต่เราทำพยาธิเดือนละครั้งนะครับผมในช่วงฤดูฝนนะครับกำลังเดินมานู่นไกลๆนู่นริบๆนู่นก็มีนะครับ ถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่เลี้ยงง่ายนะครับผมสร้างรายได้ให้เกษตรกรผู้เลี้ยงนะครับผมนะโทรปรึกษาหารือกันได้ที่เบอร์โทร 0898290605 นะครับผม เรายังมีสายพันธุ์แบ่งปันนะครับผมนะขอบคุณพี่น้อง FC ที่มั่นใจใน สายพันธุ์ของเรานะครับผมนะนี่ทั้งแพะทั้งแกะนะครับผม โอ้ยง่ายจริงๆ ที่เห็นในร่วมร้อยนะครับผมเดินกินไปทั่วนะครับ เข้าตรงไหนเกลี้ยงตรงนั้นนะครับผม ตัวไหนกินได้เขากินตัวไหนกินไม่ได้เขาไม่กินนะครับผมก็จะรู้เองนะครับ โดยธรรมชาติของเขาเองนะครับผมไม่ต้องห่วงเราก็แค่ อยู่ใกล้ๆนะครับผมให้เขาอุ่นใจว่ามีคนเลี้ยงนะครับ เหมือนเขาเห็นเราเป็นจ่าฝูงแหละพูดตรงๆเลย เราอยู่ตรงไหนเขาอยู่ตรงนั้นครับผมกินกันอยู่อย่างเงี้ย ไม่วิ่งไม่เดินไปไกลนะครับเนี่ย ไปจากที่ไปไกลก็ต้องเดินมานะครับผมในเมื่อจ่าฝูงเห็นคนผู้เลี้ยงไม่ไปไหน ไม่ได้ตามก็ต้องกลับมาครับ สังเกตง่ายๆนะครับผม ตอนแรกทำท่าจะหนีไปไกลแล้วนะ แต่เราไม่ได้ไปเขาก็กลับมานะครับผมนี่ หลายท่านบอกวิ่งไม่ทันไม่ใช่นะครับผม ถ้าเราหยุดเขาก็หยุดนะครับผม ก็ถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่เลี้ยงง่าย เขาจะเห็นเราเป็นจ่าฝูงเป็นคนนำนะครับผมนะพาเขาอยู่ตรงไหนเขาก็อยู่ สัตว์พวกนี้เป็นขี้กลัวนะครับผม ไม่มีคนแล้ววิ่งเลยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรเรานะครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์ทางเพจ Facebook ตามไปเบิ่งแล้วก็ YouTube ตามไปเบิ่ง Official นะครับผม ขอบคุณมากๆสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วก็ถูกใจแชร์ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมนะ สำหรับท่านที่สนใจอยากจะเป็นเกษตรกรคนเลี้ยงสัตว์นะครับผมเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ ตามไปเบิ่งทั้งเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับผมมีครบนะครับผม เพื่อเป็นแนวทางนะครับผมนะ ไม่ไปไกลครับ เต็มที่แล้วครับผม วิดีโอชุดนี้ทำเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม ขอบคุณการกดไลค์กดแชร์ สัตว์เศรษฐกิจครับผมแพะแกะ